เอาละโอ
กี้
้
จะเจ้ากี้จะไปไหนแล้วเนี่ย
ไปหรือสหายข้า โอ้กูกดชีเพชรทำไมเนี่ย
ข้าถอดไม่ได้
ไหวหรือ
เจ้า
อะข้าทำ
สหาย
ดูในเป้เจ้าเจ้าดูในเป้เจ้า
ตามเจ้าบอกเลยนะ
ไหวหรือสหาย
เจ้าจะไปไหนเนี่ย
ข้าจะเข้าโรงนอนแล้วล่ะวันนี้
เจ้าจะไปแล้วเลย
โอ้
ใช่แล้วล่ะข้าถึงฝากให้ท่าน จัดการมาได้เลยล่ะไอ้เวรเนี่ย
แล้วมีเรื่องอะไรจะคุยหรือเปล่านอกจากไอเวนอ่ะ แล้วทำไมเจ้านั่นมีธนู
อืม โอ้เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ท่านฟังนะ
ได้เลย
เอาละ แล้วพบกัน
ได้เจอกันสหาย
เออ
ได้เลย
เอ้ยจะเดินไปไหนเจ้าอยู่ที่เดิมปะ
ใครอนุญาตให้เจ้าเดินฮะไอ้นรก
ข้าขอโทษ
โอ้
ใครอนุญาตเจ้า ฮะข้าสั่งให้เจ้าเดินใช่ไหม
เจ้าจะถอดเสื้อได้ยังเนี่ย
ไม่ได้สั่ง ข้าถอดไม่ได้นะท่านข้าทำตามที่ท่านบอกแล้วอ่ะ
เจ้าถอดได้อยู่ในเป๋าเป้
เอ๊ะเจ้าจะให้ข้ากรีดใช่ไหม
เอาเป้ข้าแล้ว
มันมีเสื้อหรือเปล่า
เกียร์ลังเพลิงนะท่าน เอาละท่านถ้ายืนตรงนี้ข้าก็ฝากดูแลสถานที่แห่งนี้ด้วยนะมิสเตอร์สตีฟ ขอบใจท่านมากละ เฮ้ยเจอทุกวันเลย นี่ อ้าข้ารู้สึกห่างไปไปนานละท่าน เอาละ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 ข่าวว่า โอ้ โอ้ เจ้าทำอะไรข้างั้นหรือ อืม เจ้าอยากตายใช่ไหม ข้าถาม
ไม่
แล้วเจ้าทำข้าทำไม
ท่านนำข้าก่อน
หันมานี่สิ
เมื่อคืนท่านก็ยอมยกเตียงนี้ให้ข้าแล้วนี่
หรือใช่หรือ
ใช่ ท่านยอมวิ่งออกไปแต่โดยดีอะ
มีใครเคยบอกท่านไหมว่าเวลาท่านใส่แว่นท่านเหมือน เอาละโอ้ย ไปของข้ามันช่างหอมอบอวลเสียจริง
He was born to a West Texas guy. Mama worked the mill and Daddy worked the mine. And Daddy was a good man, but he liked that corn liquor.
ช่วงนี้ ตัวข้าเองก็เริ่มที่จะมี
One night he met a man whose draw
ปัญหา เกี่ยวกับ
was quicker. The sun rose on a fresh grave.
โลกเสมือน แล้วโลกความเป็นจริง
He stood there by his mother, a shovel in one hand and a gun in the other.
ข้าจะพยายามจัดสรรเวลาให้พวกท่านนะ
Killer wore a silver star. The boy found him at the bar and dropped the hammer on Daddy's revolver.
ขอให้พวกท่านหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์นะสหายทั้งหลาย เอาล่ะแล้วพบกันนะ
He fled the law from El Paso to Waco.
แม่นางกับสหายท่านทั้ง หลาย ข้าขอตัวก่อน ละ แล้วพบกันคืนนี้ก็ หมดไปอีกวัน
They ran him south all the way to Laredo.
ตื่นมาก็เป็นวันใหม่ อะไรที่เครียดอยู่ก็ไม่ควรจะเครียดแล้ว
Cut a trail to the border on a Palomino quarter.
ตื่นมาอีกวันก็สามารถเปลี่ยนจากคนที่แย่กลายเป็นคนที่ปรับตัวได้นะสหาย
Most of the law
เอาละ ครับ
never made it to Rio.
แล้วเจอกันนะ ทุกท่าน ข้าไปต่อก่อนละ
He wasn't born.